ความโดดเด่นของละครเพลงสิ่งที่สำคัญอยู่ที่ดนตรีและบทเพลงครับด้วยเรื่องราวของหงส์เหนือมังกรเดอะมิวสิคัลที่ทั้งเข้มข้นจริงจังและยิ่งใหญ่เมื่อต้องมาผสมผสานกับบทเพลงในรูปแบบของวงออเคสตราแล้วจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
ตั้งแต่ต้นนะครับก็คุยกับพี่แน่นคุณสราวุธว่าเรื่องนี้ขอเพลงเพราะ ด้วยด้วยความเป็นกลิ่นอายจีนแล้วเราก็พูดตรงๆก็ก็เติบโตกันมาจากหนังจีน ซีรีส์จีนที่ฉายทางจอโทรทัศน์ แล้วเพลงไตเติ้ลของหนังจีนเหล่านั้นเนี่ยมันเพราะเพราะเพราะฉะนั้นในการที่จะมีความกลิ่นอายจีนเนี่ย มันต้องเพราะ
ภาพรวมของเพลงในหงส์เหนือมังกรเนี่ยหนึ่งในเรื่องหงส์เหนือมังกรมันเป็นเรื่องที่เกิดในเยาวราชมันก็ต้องมีความเป็นโอเรียนทัลมีความเป็นจีน แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยในเรื่องของความที่มันเป็นการต่อสู้เป็นเรื่องของความการหักหลังกัน เจ้าพ่อมันก็ต้องมีความเป็นแอคชั่นแอคชั่นเนี่ยเราก็เลยเลือกเลือกวิธีของร็อกร็อกที่เป็นผสมผสานกับวงออเคสตรา ตามบุคลิกคนจีนบางคนเป็นสุขุมนุ่มนุ่มลึกดนตรีก็จะเข้ามาแบบสุขุมนุ่มลึก บางสังคมเป็นแบบ ลงเลงดนตรีมันจะพัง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  เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเป็นสูตรสูตรผสมที่ค่อนข้างจะจะจะแปลกใหม่
และด้วยเรื่องราวของการแย่งชิงอำนาจ เพลงเด่นในเรื่องนี้คือเพลงหงส์เหนือมังกร ที่ถูกถ่ายทอดโดยตัวละครหลิว ซึ่งรับบทโดยคุณแพทสุธาสินี ก็สามารถสะท้อนให้เห็นถึงความต้องการมีอำนาจได้อย่างชัดเจน
เพลงโซโล่ของหลิวที่ตอนที่หลิวรับตำแหน่งแล้วจะขึ้นไปแล้วจะบอกกับตัวเองว่า ฉันจะไหวไหมหรือฉันจะแบบมีลำพึงลำพันกับตัวเองแล้วก็จนสุดท้ายว่าฉันจะก้าวไป ฉันจะทำให้มันได้ถ้าเราเข้าใจในเรื่องของที่ว่าหลิวจะพูดอะไรบ้างในเพลงนี้ดนตรีมันก็จะถูกแบ่งเป็นท่อนๆเป็นเขาเรียกว่าเป็นอารมณ์ของดนตรีในแต่ละท่อนมันก็จะไม่เหมือนกัน
และรายละเอียดในเพลงนี้ก็เป็นเรื่องยากอีกเช่นกัน เมื่อตัวละครหลิวต้องมีพัฒนาการทางด้านความรู้สึกจากเด็กสาวที่อ่อนโยนไปสู่หญิงสาวที่แข็งแกร่ง ซึ่งความรู้สึกดังกล่าวต้องถูกสื่อสารออกมาในเพลงนี้ให้ชัดเจน
ตอนที่หลิวรับตำแหน่งอะค่ะแพทย์ว่าเพลงโซโล่ของของหลิวอะค่ะเพลงเนี้ยเรื่องราว ค่อนข้างเยอะเริ่มต้นเพลงเนี่ยก็จะเป็นความรู้สึกที่ ไม่แน่ใจจริงๆว่า อันนี้เหมือนกับพูดกับพ่อนะคะไม่แน่ใจจริงๆว่าลูกจะทำได้ไหมทำไมทำไมถึงเร็วขนาดนี้
ก่อนเคยงามงามชื่นชม ฟ้าน้อยใหญ่มืดมนกว่าทุกวัน แค่มองขึ้นไปก็หวั่น ในวันที่ฉันไร้เธอเป็นเงาอ้างว้างเดียวดาย
พอสักพักหนึ่ง ในเพลงเดียวกันนี่แหละค่ะความคิดเริ่มเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนาในความคิดในการตัวละครว่าโอเคถึงเวลาแล้วคราวนี้ฉันต้องทำแต่ขอให้พ่อช่วยลูกด้วยนะให้เป็นพลังอยู่บนฟ้าลูกจะได้มีกำลังใจในการทำตรงเนี้ย
อยากให้เธอ ได้เห็นสักวัน วันที่หงส์ บอยบินไป ทะยานขึ้นสู่ ฟ้า
แล้วถึงเวลาช่วงโซโล่ตอนหลังช่วงช่วงสุดท้ายของเพลงเนี่ยด้วยความที่หลิวเนี่ยก็จะได้ยินแรงนินทาของผู้ชายทั้งหลายโอเคฉันไม่ยอมแน่นอนฉันจะต้องทำให้ดูและทำให้ได้ถึงตอนนั้นน่ะก็เหมือนกับว่าจากเด็กสาวคนหนึ่งได้ transform มาสู่ หงส์ตัวจริงที่มีอำนาจจริงๆอะไรเงี้ย
ทำไมสุดท้ายก็ยังไม่ไปใด
โอยบิน ไป
ฉันสักวันจะต้องเหนือใคร ฉัน สักวันจะต้องยิ่งใหญ่ ฟ้านี้สูงเพียงใด ฝันนั้นสูงเท่าไร ฉันจะบอยบินไปแม้ไกลสุดฟ้า
และยังมีอีกหลายบทเพลงที่สะท้อนถึงอารมณ์ของตัวละครได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โกรธแค้นหรือเศร้าเสียใจ
ตอนทำเพลงให้จางเหาเนี่ย ก็คือเรารู้ว่าคุณแบงค์มารับบทลูกเขาเป็นมีความเป็นร็อกแต่พอมาดูทุกอย่างดูกับบทดูกับอะไรจางเหาเป็นคนที่ขรึมแต่ว่าจางเหาก็จะมีการที่จะระเบิดอารมณ์ออกมาได้ในในในบางซีนแต่คือเขาก็ยังเป็นจางเหาอยู่แต่ว่ามันจะมีสิ่งที่เรื่องเรื่องที่หนักมากเรื่องที่แบบรุนแรงมากทำให้เขา จากคนขรึมแล้วแบบต้องระเบิดออกมาณซีนนั้นมันก็จะมีเหมือนกัน
ต่อให้มันจะอยู่สูงสักเพียงใดฉันจะต้องไปดึงมันลง จากฟ้า
ทุกครั้งที่ร้องทุกคำในละครเวทีเนี่ย มันก็คือการพูดดังนั้นถ้าเราโมโหอยู่ ก็ต้องร้องแบบโมโห ฝึกเยอะครับ คนไปร้องต้องต้องปรับเรื่องการใช้ กรามใช้อะไรด้วยถ้ามันร้องให้กลมเนี่ยมันก็ต้องร้องให้ชัดว่าพูดอะไรบ้างไม่งั้น message มันก็ส่งไปหาคนดู ไม่ได้ตรงนี้ด้วยและที่ผ่านมาเนี่ยผมเป็นคนอ้าปากน้อยร้องแบบนี้ถ้าร้องถูกต้องตามวิธีการเนี่ยร้องเป็นพันรอบคอไม่เป็นไร
ใจมีความแค้นขีดเส้นทางให้ไป ใครทำให้ฉันต้องสูญเสียในวัน มันต้องสูญเสียมากมายกว่า ไม่มีวันให้ อภัย
น้ำตา จากหัวใจ
การสูญเสียเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าจะต้องเกิดขึ้นในหงส์เหนือมังกร The Musical ดังนั้นบทเพลงที่สะท้อนให้เห็นถึงความเศร้าเสียใจจึงถูกประพันธ์ออกมาได้อย่างถึงอารมณ์
เพลงนี้มันอยู่ในในงานศพ ตอนนั้นเราคุยกันทั้งทั้งที่ประชุมเราเรานึกถึงแบบ Chinese Opera โอเปร่าที่แบบจีน ที่ร้องแบบโหยหวน ก็นึกถึงแบบเออแล้วถ้าเกิดแบบเหมือนเป็นงานศพแต่เขาร้องไห้อยู่ โดยโน้ตที่เขาใช้เหมือนเขากำลังแบบเสียใจมาก แต่ว่าเขาพลั่งพลูมาด้วยเป็นเพลง แต่มันต้องเป็นเพลงที่เหมือนร้องไห้ ฟังแล้วแบบโอ้ยมันเสียดเข้าไปข้างในอะไรเงี้ยเราเราก็เลยแต่งเพลงนี้
เขาแต่งเพลง make sense มากเลยร้องแล้วรู้สึกว่าทำอารมณ์ได้ง่ายในขณะเดียวกันเมโลดี้มันก็แบบท้าทายด้วยอย่างเงี้ย
อยากจะขอโทษที่ทำร้าย
และความรักก็เป็นอีกประเด็นที่ผู้ชมสามารถสัมผัสได้ง่าย โดยเฉพาะความรู้สึกที่ว่าเกิดมาไม่เคยมีใครมารัก ดังนั้นบทเพลงที่มีชื่อว่าไม่เคยมีใครมารัก ซึ่งถูกถ่ายทอดโดยตัวละครตีเล็ก ที่รับบทโดยโตโน่เดอะสตาร์ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่มีความไพเราะ และมีเมโลดี้ที่ฟังง่ายแต่กินใจ
เพลงนี้จริงๆแล้วมันมันคือ character ของตีเล็ก เพราะตีเล็กเนี่ยเป็นคนที่แบบเป็นนักเลงทำอะไร มุทะลุหมด แต่ว่ามันมันเป็นเพลงที่บอกตัวตนเขาว่า ทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ เพราะว่าเขาไม่ได้รับความอบอุ่นจากครอบครัว
ก็ตัวฉันมันคนแบบนี้ จะยกโทษให้ฉันได้ไหม หากเธอหันหลังฉันต้องเดียวดา
หมดทั้งใจ ฝากเอาไว้แล้วในมือเธอ
ตอนแรกเนี่ยเราก็จะเข้าใจเราก็จะนึกถึงไปเกี่ยวกับพ่อที่ว่าพ่อไม่รักเขาพอมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราก็เริ่มไปโฟกัสที่กับแฟนของเขา ว่าทำไมเขาถึงรักแฟนเขาคนนี้ทั้งๆที่แฟนเขาเป็นผู้หญิงขายตัว ก็เริ่มเข้าใจว่ามันขาดความอบอุ่นมาด้วยกันที่คนนี้ต้องมาขายตัวก็เพราะก็ต้อง ชีวิตก็ต้องแย่
เกิดมาไม่เคยมีใครมารักก็เลยไม่รู้วิธีจะรักไม่เคยรู้จัก เฝ้ารอให้ใครสักคนมารักเฝ้ารอให้ใครสักคนมาสอนรักแท้ให้ใจ วันเวลาที่ล่วงเลยมาแค่ขอสักคนเข้าใจ เธอจะรู้บ้างไหมคนนั้นที่ใจฉันขอคือเธอ
เนื้อร้องแล้วก็ความหมายแล้วก็
ก็ตัวฉันมันคนแบบ
message ที่เราอยากจะ สื่อไปให้คนดูเนี่ย โอ้โหมันมันมันลงตัวแบบมันมีพลังอะ
จะเป็นหงส์ ที่อยู่เหนือ มังกร
ช่วงหน้าครับเราจะกลับมาติดตามความงดงามของศิลปะจีนที่ถูกถ่ายทอดผ่านฉากและเครื่องแต่งกายพร้อมกับความเข้มข้นดุดันจากการต่อสู้ที่ถูกออกแบบมาได้อย่างลงตัว ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
บัตรเครดิต